สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Think ต่างการเมือง Political Space ในวันนี้นะครับวันนี้ครับสิบสี่มกราคมตรงกับวันอะไรรู้ไหม
วันเด็กวันของอ่อน
แน่ แน่เป็นวันของพวกเรานะครับจริงๆวันหนึ่งพวกเราก็เคยเป็นเด็กมาก่อนถือได้ว่าชีวิตนั้นสดใสซาบซ่าทีเดียวนะน้องอ่อนนะ
ถูกต้องค่ะวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่มีพลังมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นวัยที่สดใสแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกกดดันโดยไม่รู้ตัวจากผู้ใหญ่รอบข้างทำให้บางคนเนี่ยคิดว่าการเป็นอนาคตของชาติเนี่ยมันน่ากดดันมากนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแรงผลักดันของผู้ใหญ่ที่อยากจะส่งเสริมให้เขาทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็การกระทำกิจกรรมต่างๆ
มาสักครู่น้องออนบอกว่าบางครั้งจริงๆไม่ได้บางครั้งนะครับท่านผู้ชมน้องออนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูคำขวัญของแต่ละปีเรื่องเกี่ยวกับวันเด็กนี่นะจะพบเป็นคำขวัญที่สร้างความคาดหวังของคนในจำนวนเยอะมากเช่นเด็กไทยจะต้องเป็นอนาคตของชาติเด็กไทยคือหัวใจของชาติจำนวนมากมายนะครับแต่ว่าเด็กเขาคิดแบบเดียวกันกับเราหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องการอะไรจากโลกผู้ใหญ่หรือเปล่าวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมาพื้นที่พื้นที่ทางการเมือง Political Space ก็คือมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองน้องๆเหล่านี้นะครับเขาเพิ่งผ่านวัยเด็กกันมาเข้าสู่วัยที่เป็นมหาวิทยาลัยแล้วพวกเขาคิดอ่านต่อเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับ
ใช่ค่ะเรื่องที่จะผลักดันศักยภาพของพวกเขาเนี่ยนะคะมันจะมีอะไรกันบ้างวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมติ้งต่างในแง่มุมต่างๆว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกอย่างไรมีปัจจัยอะไรบ้างที่แบบว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นหรือรู้สึกอย่างไรกับการที่ถูกคาดหวังว่าจะต้องเป็นอนาคตของชาติ
จริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อกดดันที่ทำให้เราต้องแบบขยันหมั่นเพียรในการเรียนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งแรงเหมือนกันที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าประเทศเราเราก็ทราบอยู่ดีว่าในอนาคตก็ต้องการบุคลากรคุณภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสบายๆกับสิ่งที่ทำอะค่ะ ถ้าถูกคาดหวังหรือกดดันมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราแย่แล้วจะทำให้ผลงานที่ที่เราตั้งใจทำไว้เนี่ยพังนะ
เอ่อคิดว่าสมัยนี้ก็เอ่อเยาวชนจะค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองสูงครับ แล้วก็เอ่อ มีการใช้โซเชียลมีเดียในการพัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความคิดเห็นที่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนหรือว่าสังคมที่อยู่ทุกวันนี้คือแบบ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเรียนอยู่มีเพื่อนดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบเพื่อนช่วยดึงเราใน เพื่อนช่วยดึงเราเรียนหรือว่าเพื่อนแบบว่าลงเรียนให้หรือว่าพาชี้นำไปในทางที่ถูกหรือทางที่ผิดก็ได้
คิดว่าอยู่ที่สภาพแวดล้อมด้วยอยู่ที่ครอบครัวการเลี้ยงดูอะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวที่อบอุ่นส่งเสริมให้เราเรียนรู้ในด้านที่มีประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะทำให้ศักยภาพดีขึ้นค่ะ
ผมว่าเราคงได้ยินนะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ทีนี้เด็กที่เราเจอกันในวันนี้อย่างเช่นน้องๆที่มหาวิทยาลัยรังสิตนี้เนี่ยอนาคตเขาก็เป็นผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
และก็ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นผู้นำในอนาคตอีกด้วย ผู้นำในอนาคตของเราจากวันนี้ในวันหน้าเขาจะเป็นอย่างไร
ต้อง ค่ะ
ศักยภาพเขาเป็นมากน้อยขนาดไหน โดยเฉพาะยิ่งในโลกไร้พรมแดนที่มีเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดด้วยนะ
ที่ผ่านมามีงานวิจัยสำหรับเด็กและเยาวชนออกมาจำนวนมากค่ะ แต่ประกาศผลการประเมินผลนักเรียนนานาชาติ Program for International Student Assessment ประจำปี สองพันสิบห้า หรือ พิซซ่า สองพันสิบห้า ที่จัดโดยองค์การเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจ หรือ โอ อี ซี ดี ปรากฏว่าน่าตกใจพอสมควรค่ะ ประเทศไทยทำคะแนนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการอ่านได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยเก้า และ สี่ร้อยสิบห้า ตามลำดับ ซึ่งลดลงจากการสอบในปี สองพันสิบสอง ประมาณ สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง คะแนน โดยวิชาการอ่านมีการลดลงมากที่สุด ทำให้ประเทศไทยมีอันดับคะแนนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์อยู่ที่ลำดับที่ ห้าสิบสี่ ทั้งคู่ ส่วนวิชาการอ่านได้อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบสอง ประเทศที่เข้าร่วมประเมินในครั้งนี้ ต่างจากเวียดนาม ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเรา ที่ได้คะแนนรวมอยู่ในอันดับที่ แปด ของโลก ในการสอบวิชาวิทยาศาสตร์ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์และการอ่านนั้น เวียดนามทำอันดับได้ที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
พี่วิทย์คะแม้ว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นหลักประกันนะคะ ว่าเด็กไทยเนี่ยขาดพัฒนาการ หรือว่าไม่เก่งจริงค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลากหลายองค์ประกอบที่นำมาวิเคราะห์ด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือว่าครอบครัวค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นเหตุผลที่เราต้องหันมามองนะคะ ว่าระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยัง
คำถามที่น่าขบคิดมากๆนะครับก็คือว่าเด็กที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งอนาคตเขาจะเป็นผู้ใหญ่ก็ดี หรือจะเป็นผู้นำก็ดี เขามีความพร้อมกับการรับมือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในโลกนั้นมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับหรือว่าวันๆอาจจะห่วงเช็คอินที่ไหน
ค่ะ
จะกินอาหารอะไรถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนไหม
เราก็เป็น
เอาเอาเราเป็นนะ
ใช่เราก็เป็นเออนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเด็กเนี่ยเขาจะไม่เก่งเลยนะคะ เด็กหลาย ๆ คนก็มีความมุ่งมั่นเหมือนกันที่จะพัฒนาการตัวเองโดยที่ใช้โลกโซเชียลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือ สสค ที่น่าสนใจ ก็คือการสำรวจทักษะและความพร้อมในการประกอบอาชีพของเยาวชน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เก็บข้อมูล สิบสี่ จังหวัด พบว่าปัญหาช่องว่างทักษะสูงที่สุด สาม อันดับแรก คือ หนึ่ง ทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ สอง ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ และ สาม การใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตซึ่ง World Economic Forum รายงานดัชนีการพัฒนาทุนมนุษย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า เยาวชนไทยอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี มีความหลากหลายทางทักษะอยู่ในอันดับท้ายๆของการจัดอันดับ คือ หนึ่งร้อยหก จาก หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ เหล่านี้จึงถือเป็นโจทย์ท้าทายรัฐบาลค่ะ ที่มีนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ต้องการแรงงานรุ่นใหม่ที่มีความพร้อม เพื่อก้าวสู่เศรษฐกิจฐานความรู้ขณะที่ระบบการศึกษาไทยถูกวางรากฐานเพื่อตอบสนองการเติบโตของเศรษฐกิจ สองจุดศูนย์ ส่งผลให้ผู้เรียนที่จบออกมาไม่สามารถปรับตัวกับโลกการทำงานในภาวะปัจจุบัน จึงยิ่งทำให้เกิดช่องว่างทางทักษะขึ้น
คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลแล้วอาจจะรู้สึกว่าหดหู่นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งหมดความหวังไป เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Think ต่างการเมืองให้ทุกคนเนี่ยมีความหวังอยู่แล้วนะคะว่าเด็กไทยมีศักยภาพที่สูงอย่างแน่นอนในเรื่องของทั้งสภาพสังคม การศึกษาแล้วก็การแข่งขันด้านต่าง ๆ ค่ะพี่วิทย์
เพียงแต่ทั้งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแต่ละภาคส่วนนั้นจำเป็นที่ต้องทำงานร่วมมือกันนะครับแต่ในช่วงนี้ผมมีชุดข้อมูลอยู่หนึ่งชุดซึ่งถือได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับชุดข้อมูลชุดนี้มาจากเครือข่ายองค์กรความร่วมมือเพื่อทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด หรือว่า Partnership for twenty-first Century Skills หรือเรียกย่อๆว่า พี ยี่สิบเอ็ด ครับ
อันประกอบไปด้วยมูลนิธิและบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกมารวมตัวกันขับเคลื่อนประเด็นนี้ในสหรัฐอเมริกา โดยระบุถึงความจำเป็นในการเพิ่มเนื้อหาสาระต่างเข้าไปในระบบการศึกษา เพื่อให้สอดรับกับโลกยุคใหม่ดังนี้ค่ะ ความรู้เรื่องโลก ความรู้ด้านการเงิน เศรษฐกิจ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ ความรู้ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี ความรู้ด้านสุขภาพ และความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม พี ยี่สิบเอ็ด ยังแนะนำให้เพิ่มทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมที่จะช่วยด้านความพร้อมของนักเรียนก่อนเข้าสู่การทำงานที่มีความซับซ้อนยิ่งขึ้น รวมถึงการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การแก้ปัญหา การสื่อสาร และความร่วมมือ นอกจากนี้ยังมีทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพที่ต้องมีความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัว การริเริ่มและการดูแล ทักษะด้านสังคม และการเข้าวัฒนธรรม รวมถึงภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ
และสิ่งเหล่านั้นนะครับก็เป็นข้อแนะนำที่จะทำให้เรานั้นก้าวทันโลกใบนี้ได้ด้วยนั่นก็คือการพัฒนาในหลากหลายมิติครับ
ค่ะ
ไอ คิว อี คิว แล้วก็ อี เอฟ กล่าวคือทักษะในการดำรงชีวิตเพื่อชีวิตที่มีความสำเร็จนั่นเองนะครับและในวันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นแขกที่ต้องเป็นเด็กด้วยนะเพราะวันนี้วันเด็กนะครับจะได้รู้ว่าเด็กนั้นเขามีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องความคาดหวังที่มากมายที่กดทับอยู่บนบ่าของพวกเขา
ค่ะ ส่วนของออนนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมฟังความท้าทายของเยาวชนที่อยู่ในภาวะผู้นำของประเทศค่ะ
วันเด็กทีไรนะครับผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเด็กคืออนาคตของชาติความหวังของพวกเราฝากเอาไว้กับเยาวชนแต่ขณะเดียวกันเยาวชนก็บอกว่าบ่าเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังบางครั้งผู้ใหญ่เองก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้การสนับสนุนศักยภาพของเด็กที่เขามีอยู่วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกับตัวแทนของเยาวชนนะครับว่าพวกเขาคิดอ่านอย่างไรกับความคาดหวังที่ผู้ใหญ่มีต่อพวกเขาและพวกเขาอยากเห็นผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนพวกเขาอย่างไรเพื่อที่จะเป็นพลังในการพัฒนาในอนาคตด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องไกด์นะครับน้องพุทธิรักษ์แพงตาแก้วจะมาพูดคุยกับเราครับพุทธิรักษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแรกทีเดียวเลยทุกทุกปีเลยวันเด็กทีไรก็จะมีคนบอกว่าเด็กคืออนาคตของประเทศ
อืม
เด็กคือกลไกสำคัญในการสร้างอนาคตความคาดหวังเยอะแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างไหม
ครับ ครับคือความคาดหวังอย่างนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าคือใครได้ฟังเนี่ยก็ต้องรู้สึกภูมิใจก่อนเลยว่าเอออย่างน้อยก็มีคนคาดหวังกับเราว่าเราจะไปสร้างอนาคตที่ได้แต่ว่าผมต้องถามกลับว่าไอ้ความคาดหวังเนี่ยมันมาพร้อมกับอะไรใช่ไหมครับ
อ่า
ความคาดหวังนี่อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่มาจากผู้ใหญ่ที่อยากจะให้ได้เด็กที่ มีประสบการณ์มีความรู้ที่แปลกใหม่ที่สอดรับกับโลกปัจจุบันหรือว่าที่สอดรับกับโลกในยุคโลกาภิวัตน์แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยความคาดหวังนั้นมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความสามารถหรือว่าทักษะและศักยภาพของเด็กที่จะต้องเอาศักยภาพของเองเนี่ยไปพัฒนาประเทศชาติในอนาคตด้วยอันนี้แหละผมว่าสำคัญคือ จะให้ผู้ใหญ่คาดหวังอย่างเดียวโอเคมันได้แต่ว่าเราต้องถามกลับไปว่าความคาดหวังนั้นตั้งอยู่บนหลักของอะไร
โอ้โหอันนี้ดีมากงั้นพี่ถามเลยนะครับ
ครับ
เด็กๆเองผู้ใหญ่เรารู้ละว่าเราคาดหวังอะไรกับเด็กแต่ตัวเด็กๆเองมองว่าผู้ใหญ่อยากให้เราเป็นคนยังไงบางคนก็จะบอกว่าอยากให้เด็กเหมือนพวกเราแต่ในขณะเดียวกันเด็กก็บอกเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ อืม อืม อืม
เราคงจะไปตอบโจทย์ผู้ใหญ่ไม่ได้
ครับ
เวลามองผู้ใหญ่มองกลับไปคิดว่าเขาคาดหวังอะไรจากเราล่ะ
ทุกวันนี้เราต้องเจอกับทุนนิยมบ้างเราต้องเจอกับยุคโลกาภิวัตน์บ้าง
อ่า
มันจะให้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมามันไม่ได้มันต้องเป็นสิ่งที่เด็กเขาอยากจะเป็นเองมันต้องเป็นสิ่งที่เด็กเขาสามารถเอาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ต้อง
อ่า อืม
เน้นเรื่องของความแตกต่างด้วยเพราะผมเชื่อว่าความแตกต่างนี่แหละคือสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์สำคัญของเด็กสมัยนี้เลยครับ
อ่าพูดอย่างนี้น่าสนใจน้องๆหลายคนก็บอกว่าด้านหนึ่งก็คาดหวัง
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งเหมือนกับว่าไม่ค่อยเห็นศักยภาพเราสักเท่าไหร่เลยไม่ค่อยผลักดันเราสักเท่าไหร่ก่อนอื่นเลยถามกันว่าน้องมองว่า
อืม
generation ของไกด์เอง
ครับ
กับ generation อาจจะเป็น generation X อย่างพวกพี่หรือ Baby Boomer ที่เป็นผู้ใหญ่หน่อย เหมือนต่างกันยังไงเมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วแต่อยากให้เน้นชัดๆแล้วว่าความแตกต่างระหว่างรุ่นเรากับรุ่นผู้ใหญ่ต่างกันไงครับ
โลกมันไปเร็วมากกว่าที่คิดแล้วก็เมื่อมันไปเร็วเนี่ยเราต้องมีการปรับตัวซึ่งเด็กยุคนี้ผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีการปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ให้มันเข้ากับสิ่งที่เขาได้รับได้เจอในปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราจะไปมองว่าต้องไปเหมือนกับผู้ใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เราต้องให้ความแตกต่างแล้วก็ต้องให้เขาได้ดำเนินเอ่อได้ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นอันนี้ผมว่าสำคัญ
อืม พอไกด์พูดแบบนี้สิ่งที่อยากจะบอกว่าสำคัญมากๆเวลาผู้ใหญ่มองเด็ก generation นี้คือ Gen Y ก็ดี
อืม
Gen Z ก็ดีก็จะบอกว่า
ครับ
เด็กพวกนี้มัวเมากับเทคโนโลยีเล่นเกมทั้งวันดูคลิปทั้งวัน
อืม อืม
แหมถึงเขาจะเก่งแต่เราจำเป็นต้องกำกับดูแลเขาใกล้ชิดมองประเด็นนี้ไงครับ
ครับ เพื่อนผมหลายคนนะครับที่ติดเกมแล้วผมก็เคยด่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกม
อ่า
แล้วเพื่อนผมเล่นเกมเนี่ยผมก็จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเวลาสอบอย่างเช่นภาษาอังกฤษเพื่อนผมจะได้ภาษาอังกฤษถามว่าไปเรียนมาจากไหนพิเศษก็ไม่ได้เรียนติวเตอร์ก็ไม่ได้ไปติวสุดท้ายบอกว่าได้มาจากคำศัพท์ในเกมนั่นแหละ
โอ้โห
อันนี้คือสิ่งที่เขาได้คือสิ่งที่เขาแกะได้จากเกม
ครับ
อย่างเช่นเกมบางเกมอย่างเช่น ฮอนหรือว่าฮีโร่ออมเนวัสเนี่ยอะไรเงี้ยคือเขาสามารถเอาสิ่งที่เขาวางแผนในเกม
อืม
มาปรับใช้กับการทำงานในขณะเป็นนักศึกษาได้อย่างเช่น
โอเค
คนที่ทำงานสโมเนี่ย
อืม
สโมสรนักศึกษาเนี่ยครับผมดูออกเลยว่าใครเล่นเกมมาบ้างใครไม่ได้ผ่านการเล่นเกมมา
อืม
คนที่เล่นเกมมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเอามาใช้ได้จริงเนี่ยคนคนนี้แหละจะเป็นคนที่ทำให้งานของสโมสรนักศึกษาเรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าเขาสามารถวางแผนได้ดีมากครับ
ครับเหมือนมีทักษะความคิดมาแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปเรื่องของศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่นะครับแล้วก็อยากได้ความเข้าใจจากคนที่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
พี่ถามนิดหนึ่งผู้ใหญ่เองก็คาดหวังว่าโลกในอนาคตจะต้องมีหน้าตาอย่างหนึ่งหนึ่งนะครับเช่นโลกจะต้องที่ปลอดจากการคอร์รัปชันไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวก
ครับ
โลกในความฝันของน้องๆ Generation Y หรือ Gen Z ในรุ่นนี้
ครับ
อยากเห็นสังคมไทยในอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
เอาง่ายๆครับนักการเมืองที่เป็นปัญหากันก่อนการยึดอำนาจเนี่ย
อืม
ผมถามหน่อยว่าท่านเป็นนักการเมืองมากี่ปี
อืม
ผ่านการรัฐประหารมากี่ครั้ง
อืม
แล้วทำไมถึงไม่พยายามประคับประคองให้บ้านเมืองเป็นไปตามกรอบกฎกติกาของประชาธิปไตย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาหรือว่าให้กลไกประชาธิปไตยแก้ปัญหาเองได้มันก็ไม่ต้องไปพึ่งทหารให้เขาออกมาเสียเวลายึดอำนาจแล้วก็ต้อง drop ประชาธิปไตยไป
อืม
ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องตอบคำถามไม่ได้
โอ้ที่ผ่านมาได้รับคำตอบที่มันที่มันคิดว่าเพียงพอแล้วหรือยัง
ผมคิดว่าคนที่ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเนี่ยต้องกลับมาคิดใหม่ว่าเมื่อโลกมันเปลี่ยนแล้วเยาวชนอย่างพวกผมในในอนาคตเนี่ยมองพวกท่านเป็นตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าไม่มองแต่ว่า
อ่า
มองแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าผมจะเอาตาม
อืมอืม
พวกผมแยกแยะได้ว่านักการเมืองคนไหนทำเพื่อประโยชน์ตัวเองเพื่อประโยชน์ประชาชนถ้าเกิดว่าทำเพื่อประโยชน์ตัวเองโอเคคุณไม่อยู่ในสายตาของเยาวชนคนรุ่นใหม่เลยครับ
อืม ท้ายที่สุดนี้อยากจะฝากอะไรถึงผู้ใหญ่ไหมครับว่าหากว่าเราอยากให้เราใช้ศักยภาพของเราอย่างเต็มที่ในอนาคตเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นสมมุติว่าให้น้องไกด์ขออะไรผู้ใหญ่สักสามประการอยากจะขออะไรบ้างครับ
ข้อแรกผมว่า ขอให้ เลิกนิสัยเห็นแก่ตัวผมว่านิสัยเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีแต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองมีหรือว่า
อืม ด้วยสัญชาตญาณจะว่าไงด้วยสัญชาตญาณมนุษย์
ใช่ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาไม่ยอมรับว่าตัวเองมีหรือว่า มีแต่ว่าบอกว่าตัวเองไม่มีหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบได้นะครับอันนี้ขอให้เลิกซะ
อืม
สองคือว่าอยากจะให้ยึดระบบคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมกลับมาใช้อันนี้เป็นเรื่องเก่าแต่ว่าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ล้าหลังอันนี้ไม่ใช่ความคิดที่บอกว่าระบบคุณธรรมล้าหลังเนี่ย
อืม อืม
ล้าหลังกว่าระบบคุณธรรมสิเข้าใจไหมครับ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เออนี่ฮะคือเรามองข้ามสิ่งนี้ไปทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่สามารถเป็นหลักให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้แต่เรากลับไม่ได้ใส่ใจสิ่งเหล่านี้เลยอันนี้
อืม ครับ
ระบบการศึกษาควรให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆครับ
อืม
ส่วนข้อสามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการเอ่อให้โอกาสนะครับผมคิดว่าการช่วยเหลือสังคมเนี่ยครับเป็นโอกาสสำคัญแล้วก็เป็นวิชาที่ไม่มีสอนในมหาลัยไหนทั้งนั้น
อืม อืม
แล้วก็เป็นวิชาที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยสำคัญกว่าวิชาใดๆในมหาลัยด้วยซ้ำไป
นะครับโอ้วันนี้เป็นวันเด็กที่ดีมากนะครับเพราะได้ทราบนะครับว่าเด็กมีศักยภาพแต่ในบางครั้งเด็กก็อยากจะได้รับพื้นที่กันบ้างว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่จากการทำงานร่วมกันเท่านั้นระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กจึงจะสามารถทำให้เด็กนั้นมีศักยภาพในการขับเคลื่อนอนาคตของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องกายมากนะครับเราพบกันใหม่นะครับน้องกายขอบคุณมากครับ
ครับ
กลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังมุมมองของเยาวชนกันไปบ้างแล้วค่ะช่วงนี้ออนจะพาคุณผู้ชมมาร่วมติ้งต่างกันนะคะกับนักสร้างแรงบันดาลใจในภาวะผู้นำของเยาวชนต่างๆวันนี้ค่ะอยู่กับนายกสมาคมนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่ดรเอราวัณ ทับพลีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออนครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกดร.ละกันนะคะดร.จากที่ได้ทำงานด้านนี้มาคลุกคลีกับเยาวชนแล้วก็อยู่ในสภาวะผู้นำเลยอยากจะถามว่าทำอย่างไรที่จะผลักดันเยาวชนรุ่นใหม่กับการเป็นผู้นำแห่งอนาคตได้อะคะ
ครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีไอดอลหรือว่ามีผู้นำเป็นตัวแบบอย่าง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยย้อนกลับมาว่าพอถึงเยาวชนไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเยาวชนไทยมีผู้นำที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีก็สามารถที่จะเจริญรอยตามหรือว่าดำเนินตามนั้นได้
ค่ะ อันนี้ก็เลยคือเป็นแนวคิด
ครับ
ที่อยากจะเสริมศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยให้เป็นผู้นำแห่งอนาคตได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วจากอาจารย์ที่แบบมีงานวิจัย
ครับ
ตัวอย่างต่างๆที่เกิดมามากมายแล้วก็มีส่วนร่วมในตรงนี้ อาจารย์มองว่าศักยภาพของเด็กไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือในส่วนของเด็กไทยเยาวชนไทยนะครับผมว่าเป็นคนที่ความจำดี
ค่ะ
และเป็นคนที่ใฝ่รู้นะครับไม่ได้หยุดนิ่งอย่างจะเห็นได้ว่าเวลาเรามีการแข่งขันวิทยาศาสตร์โอลิมปิกคณิตศาสตร์โอลิมปิกประเทศไทยทำไมได้ที่หนึ่งตลอดหรือว่าได้เหรียญกลับมาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอเวลาทำอะไรที่เป็นทีมนะครับเป็นกีฬาเป็นทีมอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมแค่เกือบแต่ยังไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าเด็กไทยเนี่ยมีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ผ่านๆมานะครับอาจจะไม่ถูกจุดนะครับหรือว่าช่วยช่วยส่งเสริมกันไม่ถูกจุด
ดรคะแล้วเรื่องของการวัดผลที่เขาไปวัดผลกันมาที่เรียกว่าพีซ่า
ครับ
คือในปีนี้มันไม่ปีต้องบอกว่าปีห้าเก้าไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่สำหรับผลออกมานี้อาจารย์มองว่า
ครับ อืม
อะไรสะท้อนให้เห็นได้อะไรถึงบ้างนะคะ
ถ้าเรามีการวิเคราะห์ที่ดีนะครับไม่ใช้วิธีจำอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะยกตัวอย่างได้เวลาอาจารย์อ่านเนี่ยยังไงข้อสอบเราก็ต้องโดนแหละเพราะว่าเราเขียนบรรยายนะครับวิเคราะห์นะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเอายกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นเอามาให้เห็นชัดๆแต่ที่ผ่านมานะครับเราใช้วิธีสอนแบบจำ
ค่ะ
ฉะนั้น จะเห็นเด็กฝรั่งนะครับหรือต่างชาติเนี่ยเขาจะพูดภาษาฝรั่งออกมาก่อนเพราะเป็นภาษาบ้านเขานะครับเราต้องเข้าใจว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาบ้านเราแต่เวลาสอนเนี่ยเราไปสอนให้
ค่ะ ค่ะ
จำก่อน A B C D นะครับจำก่อนนะครับก่อนที่จะที่จะวิเคราะห์ออกมาแล้วก็ไปพูดออกมาเป็นประโยคเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังปรับทางและพอยิ่งมีผลตัววัดพิซซ่าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายโรงเรียนเนี่ยเริ่มจะปรับหาแนวทางแล้วว่าจะทำยังไงให้เด็กเราเนี่ยไปทัดเทียมหรือว่าผลการสอบดีขึ้นมาได้
ค่ะอ่ะ มายุคช่วงของดิจิทัลละเข้ามามีบทบาทมากเด็กเยาวชนเนี่ยค่ะขาดการที่จะกลั่นกรองแล้วก็รับรู้มันแบบผิดๆเรื่องนี้มีส่วนช่วยเข้าไปอย่างไรหรือว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างคะดร
ครับ ครับ พยายามให้เยาวชนหันเข้ามาสนใจในเรื่องของสังคมมากขึ้นอย่างเช่น เอส อี Social Enterprise นะครับให้ให้เยาวชนเนี่ยมีความสนใจในเรื่องการช่วยเหลือสังคมพอเขาได้ทำกิจกรรมพอเขาได้พบปะผู้คนหรือมี
ค่ะ
connection ตรงนั้นเนี่ยมุมมองเขาจะกว้างขึ้นพอมุมมองกว้างขึ้นเนี่ยก็จะคิดอะไรที่ที่คิดต่างนะครับไม่ได้อยู่ในกรอบ สิ่งดีๆที่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเด็กได้ซึมซับในเรื่องของกิจกรรมในด้านของเอ่อคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะมีโอกาสและก็จะมี
ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้ไปเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไป
อันนี้มุมมองของดรที่บอกว่ามาถูกทางแล้วแล้วก็เคยทดลองแล้วด้วยมันได้ผลในเชิงระบบล่ะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างการศึกษาการเรียนคือมันก็หลายหลายที่เหมือนกันจะแก้อย่างไรให้ตรงจุดได้
ครับ ในส่วนของปัญหาตรงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าคุณครูนะครับนักเรียนเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณครูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่จนเกษียณ
ถูกต้องค่ะ
นะครับถ้าคุณครูนะครับไม่ได้หวังทางเชิงพาณิชย์นะครับเช่นสอนพิเศษอย่างเดียวแล้วก็มุ่งที่จะต้องเอาผลกำไรแต่ใช้จิตวิทยาหรือว่าจรรยาบรรณของคุณครูเข้ามาใช้เนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยมีส่วนที่จะช่วยเหลือและก็พัฒนาให้กับเด็กๆเหล่านั้นได้ถ้าเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเข้ามาให้มีส่วนร่วมให้ครูเนี่ยนะครับช่วยเหลือครูในเรื่องของหนี้สินครูพอครูไม่มีหนี้สินครูก็จะมีเวลาที่จะมาทำงานให้กับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆและเยาวชนเต็มที่ขึ้นซึ่งมันเป็นจรรยาบรรณอยู่แล้วครับในอาศัยอาชีพนั้นๆนะครับ
ค่ะ นี่ก็คือพัฒนาให้เพิ่มศักยภาพในตัวของเด็กเอง
ใช่
และในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเอ่อดรเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการ
ครับ ครับ
ใน
หลายๆด้านใช่ของเยาวชนครับ
เกี่ยวกับหลายๆด้านเด็กเยาวชนโดยตรงเลย
ครับ
อยากจะให้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมคะ
ก็อยากจะให้ตัวเด็กและเยาวชนนะครับ มีไอดอลหรือว่ามีสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากจะทำ
ค่ะ
ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึง
และดรคิดว่าภาครัฐเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมหรือผลักดันศักยภาพของเด็กและเยาวชนณตอนนี้เพียงพอหรือยังคะ
ผมเห็นนะครับบางทีบางท่านทำงานถึงสามทุ่ม
ค่ะ
มันไม่ใช่ข้าราชการสมัยเก่าที่เช้าชามเย็นชามแล้วเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเด็กก็พัฒนาแล้วถ้าคุณจะทำงานกับเด็กคุณไม่พัฒนาตัวเองคุณก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ อ่า
รัฐเนี่ยมาถูกทางแล้ว
ค่ะ
กำลังที่จะก้าวเข้าสู่ในยุคอนาคตนะครับซึ่งอย่างที่ท่านนายกบอกนะครับยุคเอ่อตอนนี้สี่จีใช่สี่จุดศูนย์
สี่จีสี่จุดศูนย์
นะครับตอนนี้เนี่ยก็ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์เป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะอยู่ได้แค่ หนึ่งจุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยใครเริ่มใช้ในการสั่งสินค้าได้อะไรได้ก็ขยับขึ้นไปนะครับตอนนี้คนไทยผมว่ามามาในยุคที่อยู่ที่ สามจุดศูนย์ จะเข้า สี่ แล้วแหละ
อืม
หลายๆคนก็พร้อมแล้วครับ
ค่ะอย่างนี้วันนี้เทปวันเด็กเนาะ
ครับ
อยากให้ดรเอราวัณเนี่ยฝากอะไรถึงเด็กที่ยังแบบว่าอยู่ในสังคมเสพโซเชียลแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดที่จะพัฒนาหรือว่ามีเห็นศักยภาพในตัวเองนะคะ
ก็อยากให้เสพโซเชียลในด้านที่ถูกทาง
ค่ะ
เอาโซเชียลนั้นน่ะมาเป็นแบบอย่างมาดูเป็นแบบอย่างในในสิ่งที่ดี
ค่ะ
อย่างรุ่นเราเองเนี่ย สมัยก่อนเกิดมากับ พิมพ์คอมเฉยๆคอมก็ตัวใหญ่ๆไม่สามารถที่พกพาไปไหนได้ตอนนี้มี iPad แล้วมีสมาร์ทโฟนแล้วคุณมีโอกาสดีกว่ารุ่นพี่ๆรุ่นพ่อรุ่นแม่คุณในการที่จะใช้โซเชียลก็อยากให้หยิบมาใช้ให้ถูกทางนะครับอย่างเช่นเอามาทำเป็นประโยชน์เพื่อตัวคุณเองแล้วก็สะท้อนกลับไปสู่สังคมครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณดรเอราวัณทับพลีเป็นอย่างมากเลยนะคะท่านเป็นนายกสมาคมนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่ที่ต้องบอกว่าเป็นทั้งผู้นำเยาวชนด้วยผ่านประสบการณ์มากมายแล้วก็มาถ่ายทอดมุมมองให้ได้ฟังกันในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
และทั้งหมดที่เราได้ฟังนี้นะครับก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับจากส่วนต่างๆซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะบ่มเพาะเยาวชนหรือว่าเด็กให้กลายเป็นอนาคตที่ดีของชาติด้วยนะครับแต่คำว่าอนาคตของชาติไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีเด็กซึ่งเป็นผู้ใหญ่ซึ่งมีความสำเร็จนะครับในอนาคตในเชิงอาชีพเช่นเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นนักไอทีที่มีความสามารถแต่เรายังหมายรวมนะครับถึงการที่มีอนาคตของพลเมืองที่มีความที่จะรู้ว่าการเมืองคืออะไรช่วยกันตรวจสอบทัดทานสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรในสังคมของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งในขณะนี้สถาบันพระปกเกล้าค่ะกำลังทำงานวิจัยชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งเลยนะคะที่ชื่อว่าการศึกษาต่อการรับรู้การเมืองและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมือง Gen Y นะคะซึ่งเยาวชนเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการแทนที่ของรุ่นเป็นพลังขับเคลื่อนแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองหรือเรียกได้ว่าเป็นคำทำนายหรือว่าเป็นกระจกสะท้อนอนาคตของประเทศเลยนะคะพี่วิทย์ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะกำลังจะออกมาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ
อืม แต่คำว่าอนาคตของพลเมืองนะครับก็หมายถึงคนที่ไม่มีความเพิกเฉยหากว่าเจออะไรก็ไม่ได้ทอดธุระแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีความหมายว่าจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองแต่ว่าปราศจากบนพื้นฐานของหลักเหตุและก็หลักผลด้วยแต่ทั้งนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับพวกเราก็ดีที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าขึ้นอยู่กับเด็กและอนาคตของพวกเรานะครับในการที่ว่าเราจะบ่มเพาะเราที่จะมีการที่จะเพิ่มเมล็ดพันธุ์ของความเข้าใจเหตุเข้าใจผลเข้าใจสังคมการเมืองแบบมีความยั่งยืนอย่างไรกันบ้างซึ่งคำว่าทุกภาคส่วนในที่นี้มีความหมายถึงสถาบันการศึกษาครอบครัวแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ที่สำคัญตัวอย่างที่ดีที่สุดก็ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะที่จะสะท้อนให้เห็นนะคะว่าควรจะต้องทำตัวอย่างไรเพื่อที่จะสร้างสรรค์โลกแห่งความเป็นประชาธิปไตยได้อย่างสมบูรณ์อย่างเช่นเรื่องของการเคารพสิทธิซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็สิทธิเสรีภาพในความเป็นส่วนตัวของกันและกันด้วยค่ะ
นะครับและรายการ Think ต่างการเมืองขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ดีเยาวชนก็ดีเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาติก็ดีในการที่จะร่วมกันวิวัฒนาการนะครับคุณภาพของพลเมืองเป็นอนาคตอันเป็นพื้นฐานสำคัญของประชาธิปไตยไทยครับ
และวันนี้นะคะรายการ Think ต่างการเมืองหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันอวรันนันทปตแววและดรวิทย์สิทธิเวคินนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสุขสันต์วันเด็กด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ